มาจากไส
เรนู
มาจากเรนูนคร
เรนูจ้า
มานำกันเบิด อืมไปน้องสาวผู้ไทยมามีมีไกด์อ่ะนี่ไกด์คนนี้
อ๋อ
ไกด์แนะนำตัวซื้อหยังไกด์อ่ะ
ซื้อค
ฮะ
ซื้อคำ
นั่งค่ำทำป้าหิมพานต์เคยมาบ่
โอ้ระวังหัวระวังมือ
โอ้ ระวังหัวระวังหัว
ระวังหัวกับมือนะคะ
มา
มาฮอดที่นี่ก็จะเป็นถ้ำที่สองถ้ำปลาหิมพานต์
ถ้ำที่สอง ถ้ำป่าหิมพานต์
เลย
โอ้อันนี้คือ
บริเวณ ส่วนบริเวณทางใต้ก็จะเป็นกระดูกสันหลังของพญานาค
โอ้กระดูกสันหลังพญานาค
ส่วนเสาใหญ่นี้ก็จะเป็นเสาค้ำถ้ำเป็นเสาของพ่อปู่ศรีสุโธ
หืม โอ
ที่เพิ่นค้ำถ้ำนี้ไว้เพื่อบ่ให้ถ้ำนี้ถล่มลงมาทับบริวารลูกหลานเพิ่น
้ อืม โอ้นี่เป็น สุดยอด เอาละครับออกมาแล้วนะครับขวามือนี้เขากำลังนะฮะทำการเอ่อถมน้ำโขงนะครับเพราะนี้จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับจะเป็นแลนด์มาร์กเป็นมองเอสกิจกรรมกันนะฮะและก็เป็นสันเขื่อนที่กันคืนนะฮะ กันคืนกันน้ำโขงได้อีกนะครับถ้าน้ำโขงมากผมว่าน้ำโขงน่าจะท่วมขึ้นมานะครับ สูงเติบอยู่เป็นสันเขื่อนนะฮะมันออกได้อยู่บ่ออกได้อยู่ไป ยางเบิงบรรยากาศ เอา มื้อนี้ก็ได้สาวผู้ไทยฮัลโหลอ่าขออนุญาตขออนุญาต มาจากไส
เรนู
มาจากเรนูนคร
เรนูจ้า
เคยมาขาแขกจักเถือ
เธอแรกจ้ะ
เธอแรกเลยบ่เจ้าไปเฮียนอยู่กรุงเทพบ่
จ้า
มาเรนูเบิดบ่เนี่ย
แม่จ้ะ
บ่
เรนูจ้า
ขอนแก่นขอนแก่นคนหนึ่งจ้ะ
ขอนแก่นคนหนึ่งอ๋อ
เอาแค่ข้อหนึ่ง
เอาขวามือนี่เขากำลังเอ็ดไม้เนี่ย เขากำลังจะถม ฮะ นี่ ซ้ายมือนี่ ซ้ายมือนี่สิกินก็ได้นี่บิงชูนี่ อันนี้เป็นเซ็นเตอร์พอยต์เนี่ย กลางกลางคืนจะมีร้านเหล้าร้านเครื่องดื่มอยู่นี่เต็มเลย คนหลาย แต่เราจะเดินไป เช่ารถนะฮะป้าเดี๋ยวพาน้องๆจาก เรนูนครนะครับสาวผู้ไทย เดี๋ยวเราไปเช่ารถอยู่ร้านประจำเรานะครับ อันนี้เขากำลังเอ็ดเป็นสันเขื่อนจะดีเลยนะครับกันดินสไลด์นะฮะกันดินสไลด์ แล้วก็ ทางพูนโอ้เอ็ดจะไปจนสุดเลยครับไปจนสุดฮอดเลยฮอดอัน เออร้านอาหารจีนนะฮะ ไปอีก ซ้ายมือนี่ก็เป็น สร้างใหม่โอ้ท่าแขกตอนนี้เจริญมากเลยนะครับด้านหน้านี้เป็นเอ่อหอหลักเมืองนะฮะ อืมเขากำลังถมเนาะ กำลังถมเลย อ้าวมาฮอดแล้วนี่ เอาละฮะเฮากับผ้าน้องๆนะฮะ หากก็เคยมาเธอแรก มีไผอยู่อยู่บ่ทางพุ้นน่ะ มีข้าวดีจะบอกสวัสดีปีใหม่ พาลูกค้ามาด้วย <laughs> <laughs> พาลูกค้ามาด้วยเอาเลือกเอาเลยนี่ เลือกเอาเลยเอาสวัสดีเจ๊สวัสดีแล้วก็สบายปีใหม่ค่อยนะคน คนของออกมาละว่างนี่หน้าบ้าน ขี่มาจนสีฮอดนครค่อยลืมของ
เอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โธ่เอออ้าวโบเวียนอย่างเนาะ
เออแม่
ว่าวันที่สาวสิเข้ามาอีกเดี๋ยวแบกมาเธอเดียวอ้าวเชิญนั่งครับ
นั่งก่อน
น้องๆจากเรนูนคร
โอ้มาไกล
จากเรนูนคร
อ่าไม่มีรถติดตามราคานี่เลย
เอาจะ เอาเดี๋ยวให้
เลย
เลือกรถนะน้องๆเลือกรถสก่อนนะครับเฮากับมีรถประจำเฮาอยู่แล้วนะฮะ มีออโต้มี เกียร์ธรรมดานะครับเอาเลือกเอาบ่นี่ไปครับเส้นทางการเดินทางนะครับเฮาก็จะต้องออกจากร้านมีไซรถเช่าก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาน้องๆนะครับไปเที่ยวถ้ำป่าเสื่อมนะครับเสารถนะฮะอันนี้เฮาได้คันนี้นะครับ number ที่สามสิบเอ็ดนะครับ มีใส่รถเช่านะครับเบิ้งรถลูกค้าเพิ่นยังเต็มเลยนะฮะ มาใช้บริการได้นะครับคนทั่วโลกแห่กันเข้ามาใช้บริการอยู่ร้านนี้แหละบริการดีนะครับรถใหม่นะครับเช็คระบบเบรกระบบอย่างครบเบิดเลย ไปเดี๋ยวเรานำน้อง น้องๆเดินทางไปที่ถ้ำป่าเสื่อมกันนะครับหายังกินเติมน้ำมันหายังกินเสร็จแล้วก็ไปที่ถ้ำป่าเสื่อมต่อนะฮะ ไปไป ไปออกเดินทางกันนะฮะไปตามมาตามมา ไป วันนี้พาสาวเล่นู่เที่ยวฮะ เดี๋ยวขี่ตรงไปนี่ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเลี้ยวออกนะฮะ เอาละครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ แหกมานครับโชคดีโชคดีวันนี้ เออโอเค เอ้ยครับเล่นครับเล่นขวาเด้อ ครับขวาเด้อป้า <laughs> ไปฮะ ถ้าพี่ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ กินยังบ่กินยังบ่ <laughs> โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปครับเดี๋ยวพาน้องๆชมเมืองนะครับวินเทจ เมืองที่ slow life นะครับแล้วก็มีตึกสไตล์ colonial เต็มเลยนะฮะอยู่นี่ เอาหลังจากนั้นก็พาน้องๆมาเติมน้ำมันนะครับก็แต่ละคนก็ยังงงๆกันอยู่เอาดีเข้าพาไปส่งฮอดถ้ำปลาเสื่อมเลยก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับเข้ามา ก็เติมขั้นละเติมขั้นละห้าสิบเด้อ ขั้นละห้าสิบแสนหนึ่งกับพอดีขี่ได้เบิดมือเออ ไปไปตรงไปเลยตรงไปเลยเอาเดี๋ยวพา ไปเที่ยวกันนะครับ สาวผู้ไทยตรงไปเลยขี่ตรงไปเลย <laughs> ระวังลุมเด้อเอาต่อไปก็จะทางกันเริ่มสิ ครุขระแล้วนะฮะ ช่วงนี้เขากำลังซ่อมแปลงกันอยู่แต่น่าจะเอ็ดหลายปีอยู่นะครับ <laughs> เออนี่จะเจอฝุ่นเป็นบ่นี่นี่นี่ <laughs> ปิดดังปิดดัง เอาน่าจะไกลจะฮอดทางเลี้ยวไปถ้ำป่าเสื่อมแล้วนะครับผมเองก็ยังบ่เคยเข้ากันแต่บนนี้อาจจะเข้าไปกับน้องๆก็ได้นะฮะถ้ำป่าเสื่อมเห็นแต่ในคลิปนะครับเอาครับมีโอกาสมากขนาดนี้กันตั้งไหน ลองเข้าไปเบื้องดีกว่านะครับเดี๋ยวเข้าเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวกันนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวนะครับซื้อดังของเมืองท่าแขกนี่เข้าไปนี่แหละถ้ำปลาเสื่อมเอาแบบนี้ ตรงไปเลย ไปตรงไปเส้นนี้ตรงไปเรื่อยๆ ฮอดแล้วผู้สางบึงหนองเท่าถ้ำป่าเสื่อมฮอดแล้วนี่ ไป มาทุกครั้งนะครับ ก็บ่เคยเข้าจักถือเลยถ้ำป่าเสื่อมนะฮะ เห็นแต่ป้ายแต่โดนแล้วแล้วก็ตั้งแต่เขาเอ็ดใหม่มานี้งามมากๆเลยเดี๋ยวเป็นจังใดเนี่ยเดี๋ยวเฮาพาน้องๆนะครับสาวผู้ไทยจากเมืองเรนูเมืองว่าเมืองเวเรนูเข้าไปเที่ยวถ้ำป่าเสื่อมกันครับ ต้องซื้อปีราคาเท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาแล้วเอาสบายดีอันนี้เข้ามาปั๊บก็จะต้อง ซื้อปีกันเนาะ
ว่า
ขายเท่าไหร่ปีน่ะ ขาย
คนละแสนต่างประเทศแสนห้าคนลาว
ต่างประเทศแสนห้าคนเล่า
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งกันปะเอาแต่ค่อยกับเว้าปะเล่าอยู่เนี่ย
เจ้า ส่วนหลายกับปากลาวหมดแล้ว
<laughs>
ธรรมดารวมแผ่นดินกันแล้ว
อ่าโอเคโอเคคนละหนึ่งแสนห้าพอปะ แสนห้าแสนห้าโมเมนต์ห้าพันได้ห้าหมื่น แสนห้าหมื่นคนละแสนห้าหมื่นเอานับ
ตัวนี้แสนหนึ่งอันนี้ห้าพัน
ผู้แบงค์ห้าหมื่นอยู่ทางผู้ กินยังนี่กินน้ำแน่
มามามา
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าว
อาหารเที่ยง
<laughs> เอาโอเคฮะ ต่างชาติก็อยู่ประมาณแสนห้าท้าคนลาวก็แสนหนึ่งนะฮะ ทำกับเปิดเปิดปีจังโมงก็ทำ
ห้ามเปิดแปดโมงปิดอ่าปิดซื้อขายปี้ขายตัวมันห้าโมงเจ้า
โอเคโอเคห้าโมงปิดห้าโมง
ซื้อก่อนหน้านั้นเรารีบเขาจะโมงกันได้เจ้า
โอเคโอเค
สองพัน
เอาโอเค เอาให้สามแสนสามแสนสองคนน่ะ
สองคนจังหวัดอ่ะ อ่าน
เออ เอาสิตอนแรกไอ้ก็ว่าสิบุเข้าเฮาเฮาบุเคยเข้าเฮาขี้กายอย่างเดียวเอาลองเข้าไปเบิ้ง
อ๋อ จ้า
จะได้ได้มาแล้วพาสาวผู้ไทยเมืองเล่นูไปเที่ยวถ้ำ
จ้า
แล้ว
ปลาเสื่อมก่อนมานี่
ใช้สาวผู้ไทย
เอาละครับฮอดแล้วในสมัยตะกี้ตะก้อนนะครับผมเคยย้างเข้ามาทางยังบ่ได้ เอส ดีป่านนี้นะฮะนี่เขาจะมาเจอซาร่านี่ อ๋อผมจำได้แล้วนะครับเจ็ดปีก่อนเจ็ดปีก่อนนะ ดูตรงนี้วิวงามมากครับ เขาย้างเข้ามามุดดงมุดป่ามาแต่ตอนนี้เขาเอสเป็นทางเข้าไปจับดีเลยนะฮะนี่ซาร่านี่ก็ยังอยู่นี่ ศาลากลางน้ำ ไปเดี๋ยวเราจอดรถครับ จอดตรงนี้แหละ งามมากครับ ถ้าเป็นช่วงที่เขายังบ่ตัดถนนมาจุดตรงนี้งามมากครับยางทะลุป่ามาแล้วก็มาโผล่จุดตรงนี้ แบบพอป่านอยู่ใน อีกเมืองหนึ่งนะพอป่านอยู่เมืองลับแลเลยก็ว่าได้นะครับโผล่มาจุดนี้เป็นบึงขนาดใหญ่เลย นะครับเป็นบึงที่มีภูเขาหินปูนล้อมรอบนะฮะเราต้องย้างเข้าไปข้างในครับเป็นเอ่อถ้ำปลาเสื่อมนะฮะถ้าขึ้นทางนี้เป็นจุดชมวิวน่าจะบ่ปีนดอกน่าจะไปถ้ำกับพ่อครับ ไปเข้าไปบัดนี้ โอ้ข้างในงามนะข้างใน เห็นนี่รูปวะ <laughs> เอาเป็นเทือแรกของเรานะฮะขี่ไกลไปไกลมากก็บ่เคยที่จะเข้ามาจากเทือนี้ถ้ำปลาเสื่อม โอ้ทางเข้า อืม ทางเข้าสมัย ตะกี้เขาแนมเข้ามาเห็นแต่ทางเข้า ว่าเขายังบ่เอ็ดทางปะ ปะสาวผู้ไทยมา มา ปะเอ๊ะจังได อ่าอันนี้เข้าไปแล้วก็เข้าเลยแล้ว
โดย ปี้หยังคะ
ปี้ปี้ตัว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 ฮะ ฮะ อะไร
กระเป๋าเป้บ่ให้เอาเข้าถ้ำเด้อ
โอ้ โดรนอุปกรณ์กล้องเต็มเลย เบิ่งให้อายได้สะเด้อ
โดยเอาไปฝากไว้ข้างนั้นก็ได้
บ่ โอ้เอานะฮะไผเอากระเป๋ามาให้เอาไว้ข้างนอก เพิ่นบ่ให้เอากระเป๋าเข้าแล้วเพิ่นก็ ยืนเจ้าเบิ่งให้ได้เด้อ <laughs> ปะเฮากะ ปะ
อันนี้มานำกัน
มานำกันเบิด อืมไปน้องเขารับปากว่าจะ โอเค โอ้นี่บอกไกด์อ่ะอ๋อเข้ามาต้องมีไกด์ น้องๆสาวผู้ไทยมามีมีไกด์อ่ะนี่ไกด์คนนี้
อ๋อ
ไกด์แนะนำตัวซื้อหยังไกด์อ่ะ ฮะ
ซื้อคำ
นั่งค่ำ นั่งค่ำแปลว่าทอง ค่ำแปลว่าทองเด้อ ปาด เอ๊ะยังไงต่อละบัดนี้ สวยมากครับปาดสวยมาก น้ำใสมาก น้ำกระสะอุ๊บไปกันเลย <laughs> ปะ โอ้ โอ้โหฮะถ้ำปลาเสื่อม สุดยอดเลย ฮะ น้ำบ่ ปาด
เข้ามาภายในถ้ำนี้ห้ามจับหินทุกชนิดเด้อ
ครับ โอเค จับห้ามจับหิน ห้ามจับหินเพราะว่ามันจะเป็นการ หินงอกหินย้อยไงมัน มันจะเป็นการเอ็ดให้ เอ็ดให้ธรรมชาตินะหยุด หยุดเคลื่อนไหว นะครับประมาณนี้ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมก็บ่เคยเข้ามามีเทือนี้แล้วนะครับเป็นเทือแรกเลยนะฮะเดินทางเข้ามาที่ถ้ำปลาเสื่อม เฮ้ยถ้ำปลาเสื่อมแมนอยู่ปลาเสื่อมน่าจะหลายนะอยู่นี่นะ น้ำก็ ใสใสฮะ น้ำก็ยังใสเลยนะฮะ เข้ามานี่กะ หินงอกหินย้อยครับ กลับมาเบิ่งความเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยอยู่นี่ กว่าหินงอกหินย้อยกว่าหินจะย้อยลงมาได้ขนาดนี้ก็ ใช้เป็นหลายพันปีนะฮะ เป็นล้านปีพอละ ว้าด สวยมากครับเดี๋ยวเขาย่างไปเรื่อยๆฮะ แบบน้ำนี้ยังใสเลยฮะ น้ำใสฮะ น้ำใสเห็นตัวป่า สุดยอดเลย ตะกี้นะผมมองเข้ามาเห็นแต่น้ำ เพราะว่าเขายังบ่ได้เชื่อมทางเข้านะครับเชื่อมทางเข้าเป็นจังซี่นะฮะ ยังบ่มีทางเข้าก็เลย ได้แค่ มองจากข้างนอกนะฮะเอาเดี๋ยวเขาจะย้างไปตาม นี่ฮะทางย้างนี่แหละ ก็รู้สึกว่าจะอัพอัพนะ กลิ่นจะอัพอัพ ออกอัพอัพตอนแรกคิดว่าเข้ามาเราจะเย็น ออกฮ้อนเลยครับตอนนี้ ฮ้อนเลยหินงอกหินย้อยฮะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ อย่าเอามือจับเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเอามือจับกับ หินที่มัน ยดอยู่นะงอกอยู่ฮะมันก็จะเจอไขมันที่อยู่ในตัวมนุษย์นะฮะที่อยู่ในตัวเฮา เสร็จแล้วก็เอ็ดให้ คือว่า บ่บ่งอกบ่ย้อยอ่ะถ้าหินงอกกะสิ สิบ่งอกหินย้อยกับบ่ย้อยนะครับก็หยุดหยุดไปเลย ประมาณนี้เข้ามากอะประมาณนี้ครับที่สำคัญก็คือปลาเสื่อมครับเขายังบ่เห็นปลาเสื่อมอยู่ น้ำโคตรใสเลยฮะเพราะว่าเป็น น้ำจากธรรมชาตินะครับ น้ำจากถ้ำหินปูนนี่แหละกันกองออกมา กันเอาไว้นะครับแล้วก็ เอ่อกองให้น้ำใส น่าจะประมาณนั้นนะ เอาด้านหน้าครับแสงสีฟ้าครับอือ เมื่อกี้แสงสีเหลืองนี่แสงสีฟ้าละ เขาก็จะย้างไปจนจะสุดหมดแล้วนะฮะ จนกว่าเขาจะบอกให้ เฮาย้างไป โอ้ลึกอยู่เลยนะครับ ลึกพอสมควรนะเนี่ย ตะกี้นะ ผมว่านะ มันได้แค่ย้างเข้ามาสมัยตะกี้นะถ้าน้ำลดระดับนี้ได้แค่ย้างกับเรือถ้าเรือก็บ่ได้ถ้าปริมาณน้ำหลายนะครับน้ำจะท่วมมานี่นางเรือก็ย่านไปชนครับอันนี้ครับหินงอกหินย้อย ได้แค่สำรวจนะครับมีแต่นักสำรวจเขามาสำรวจ สำรวจเสร็จแล้วก็เอ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเอ็ดเป็นทางเข้าไปอย่างนี้แหละช่วงหน้าฝนก็น้ำท่วมครับแถวนี้เข้าบ่ได้เลยน่าจะท่วมระดับหนึ่งพุทธนะฮะ หินงอกหินย้อยนะครับก็เป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาตินักท่องเที่ยวมากอะเขาก็จะมาชมอย่างนี้แหละครับเบิ่ง เบิ่งหินงอกหินย้อยนะครับ กะจินตนาการไปได้นะครับว่าจะ ลักษณะคล้ายอย่างนะฮะ สามารถจินตนาการได้เป็นวังของพญานาคีวังของ เอ่อพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ก็อยู่ที่เฮาจินตนาการนะฮะธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เรา งามครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์กว่าจะได้มาเป็นจังสี กะใช้เวลาหลายล้านปีนะฮะ โอ้โหแห้งไปแห้งไปเต็กครับบัดนี้ แห้งไปโอ้อันนี้สีม่วงเลยฮะ อันนี้สีม่วงเลย สีเขียวสีม่วง แล้วก็มี ที่บูชานะครับขวามือนี่ฮะ มี ที่บูชา กราบไหว้นะครับอันนี้คืออย่างเรายังไม่รู้นะฮะเขายางออกมาก่อนไกด์เดี๋ยวเขาท้าไกด์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท้าไกด์ก่อนเด้อ
เอิ้นว่าเสาเทียนเทวดา ส่วนบริเวณทางเทิงนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าดอกไม้เทวดาเพิ่น
อืม อืม
ก็คือจุดนี้ก็จะเป็นจุดขอพร มาฮอดจุดนี้ก็ได้เพิ่งหนึ่งของถ้ำแล้ว
อ๋อมาครึ่งละ
เลย
มาครึ่งแล้วมาครึ่งแล้ว อันนี้จุดขอพรเนาะ เมื่อกี้เฮามาฮอดจุดนี้เฮาก็เลยทาไก่เฮาดีกว่า
เอ้า
นะเดี๋ยวไก่พานำนะ หืมนางคำ มีจุดแบบ หลายๆจุดเนาะ
ผ่านเข้ามาเพิ่นจะเห็นร้านอาหาร
มีหลายๆจุดที่นักท่องเที่ยวเขาบุกหูหมู่เทือเขาก็ย้างกายนะฮะถ้าได้ไกด์ไกด์ก็จะเป็นคนบอกนะฮะคอยบอกว่าเออมุมนี้เด้อมองนี้เด้อ งามฮะงาม งามมากอันนี้เด็กคืออย่าง
นี่ก็คือดอกไม้หรือว่า
อ๋อเป็นดอกไม้ งามเนาะอู้งามอ่ะ งาม โอ้ต้องย้างไปอีกฮะ แต่ปกติเราเขาคิดว่า เข้ามาทำแล้วมันต้องเย็น <laughs> มันอัพแล้วครับมุมนี้เนาะแสดงว่า แสดงว่าเป็นถ้ำเป็นถ้ำตันหมดเลย
โดย
เอาว่าแล้วเป็นถ้ำตันนะฮะถ้าทำแบบว่าทะลุออกไปได้นี่มันจะเย็น
โดย
ลมจากฝั่งพุ้นจะอัดเข้ามา
อืม
อืมแสดงว่าถ้ำตรงนี้แบบเป็นถ้ำปิดนะฮะ โอ้โห เป็นถ้ำปิด
ก็คือจุดนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นยัง
จุดนี้ก็จะเอิ้นว่าวังช้างสามเสียน
อ๋อวังช้างสามเสียน หนึ่งเสียนสองเสียนสามเสียนโอเคแต่เราเห็นสี่เสียนนี่แหละ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง
อ๋อโหอ๋อแมนแมนแมนอันนี้โตอันนี้โต
เครื่องโต
อันนั้นเป็นโตอ๋อ หนึ่งสองสามโอ้ช้างสามเสียน นี่ช้างสามเสียนนี่ช้างสามเสียนนี่ หนึ่งสองสาม ปะ ช้างสามเสียนนะฮะ โอ้หินงอกหินย้อยอยู่นี่แบบสุดยอดเลยอะฮะ เอามือไปจับบ่ได้เด้ออันนี้คืออย่าง
นี่ก็คือหินย้อย
หินงอกหินย้อยเนาะ
ซ้ายก็คือจะหินงอก
หินงอกอ๋อ อันนี้มันก็ตกลงน้ำถ้าบ่มีน้ำก็จะเป็นหิน หินงอกอืม ปรากฏการณ์ธรรมชาติเด้ออันนี้เป็นหูน้ำนี่เนี่ย หูน้ำบ่ หูน้ำเนาะปะ อ๋อน้องค่ำนี่ก็คือเป็นไกด์อยู่นี่คู่มืออยู่แล้วมั้ยปะ
โดย
คนหลายบ่เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้นี่
หลาย
หลายเนาะ อ๋อมาเที่ยวใดเด้อถ้ำปลาเสื่อมถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่เขาจะปิดน้ำน้ำท่วมประมาณไหน
น้ำท่วมก็ประมาณเขียน
โอ้ขึ้นมาเลย เข้าบ่ได้อย่าเข้ามาดอก <laughs> หนาวเนาะมีคนเข้ามาอยู่บ่บ่มีเดี๋ยวเนาะมันมืด
ก็ถ้าว่าพ่อขึ้นได้เพิ่นเออพ่อเข้าได้เพิ่นก็เข้าได้
อ๋อถ้ามันเจืองๆสิก็ได้อยู่
ระวังหัวเด้อ
ระวังหูเด้อ อือ ไปสาวผู้ไทยนะฮะเมืองเวเรนู นครนะฮะแต่เข้ามาแบบเอายาดมมานำเด้อเพราะว่ากินมันจะอับนะครับเพราะว่ามันเป็นทำปิดนะฮะทำปิดมวนทำสอดจากโอ้โหน้ำปั่นทะเลวะเนี่ย ปาด น้ำทะเลเนี่ย น้ำทะเลเลย อันนั้นป่าบ่นะ โอ้ป่า ปะขอ เอาสวัสดีครับไอ้ครับสวัสดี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 ครับมามา มามาเอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
มามามาเอาเอาเอา น้องคำ น้ำน้ำมันคือใสเพราะมันมีปลาคอปลาอย่างเต็มเลยปลา
ช่วงนี้ก็จะมีแต่ปลาคอ
อ๋อมีแต่ปลาคอหลายเนาะ น้ำใสมากอ่ะ โอ้ปลาคอ
ช่วงนี้ก็จะมีแต่ปลาคอ
โอ้แต่เขาห้ามจับป่าเนาะอย่างนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ได้เออปะโอ้ตรงนี้กลมโหมึงนี่นะเอา
ระวังหัว
เอาระวังโหเด้อระวังโหเอาละฮะมองมองกลมนะครับมองนี้นี่ครับมันจะเป็น หินจังซี
ถ้ำปลาเสื่อมก็จะสุดเขตนี้ขึ้นไปนี้ก็จะแม่นถ้ำปลาหิมพานต์
คือยังเกาะ ถ้ำป้าหิมพานต์
โดย
อุ้ย ถ้ำป้าหิมพานต์เคยมาบ่
โอ้
โอ้
ระวังหัวระวังมือ
ระวังหัวระวังหัว
ระวังหัวกับมือนะคะห้ามจับ
อ่า โอ้งามไหมนี่ ปาดน้องคำ
ขอบคุณที่
สุดยอดเลย
translate เป็น English เนาะ
<laughs> โอ้โหงามงามงามมาก
มาฮอดที่นี่ก็จะเป็นถ้ำที่สองถ้ำปลาหิมพานต์
ถ้ำที่สอง ถ้ำป่าหิมพานต์
โดย
โอ้ สุดยอด งามงาม เอาละฮะแต่ก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่ามาโลดครับ คุ้มค่า ขาเข้ากะประมาณสามร้อยนะครับ สองสามร้อย เออก็คุ้มค่านะครับ เขาได้มาจากระบบจัดการ
ส่วนบริเวณที่นี่เพิ่นจะเอิ้นว่าสวนป่าหิมพานต์
อ๋อเป็นหินงอกเนาะ อืม เฮ้ยป้าหิมพานต์เคยเห็นบ่นี่ งามบ่คุณอ่ะเข้าไปข้างในเนาะ สุดยอดเลย ความจริง
มึงเอาน้ำให้กูมีน้ำ
สปอตไลท์ส่องแจ้งๆนี่น่าจะได้ด้วยนี่น่าจะงาม อันนี้เราเห็นแบบ
มีสองขวด
มืดๆในจักหน่อยนะ เป็นทั้งเทิงเป็นหินหินย้อยอะข้างใต้เป็นหินงอก
ตัวมันตีไม่ใช่แค่โดน
งาม งามขนาดปะ เอ้ยขึ้นอีกละ
ใช่เขาเดินมันเป็นหลายปีแล้ว
เอาละครับขึ้นมาอีกมองหนึ่งฮะ
โอ้ยร้อนอ่ะ
ขึ้นมาอีกแล้ว
ส่วนบริเวณ
อันนี้คือ
ส่วนบริเวณทางใต้ก็จะเป็นกระดูกสันหลังของพญานาค
โอ้กระดูกสันหลังพญานาค
ส่วนเสาใหญ่นี้ก็จะเป็นเสาค้ำถ้ำเป็นเสาของพ่อปู่ศรีสุโธ
หืม โอ
ที่เพิ่นค้ำถ้ำนี้ไว้เพื่อบ่ให้ถ้ำนี้ถล่มลงมาทับบริวารลูกหลานเพิ่น
้ อืม โอ้นี่เป็น สุดยอด
ก็คือถ้ำก็จะสุดส่ำนี้ก็จะได้ลงโค้งลงกับทางเก่า
อันนี้เป็น เป็นสันหลังเนาะกระดูกสันหลังขององค์พญานาคเอาขอพรเด้อมาฮอดละ กระดูกสันหลังของพญานาคคือเด้ มันก็แปลกอ่ะ ทางอื่นหินงอกหินย้อยมองนี้เป็น ก็เป็นหินอย่างสี
สังเกตเลยว่าผากันกับผากันก็บ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ ฟากพุ้นผัดเป็นดินเจือนลงมาถล่มลงมา ทางนี้เป็นดินแบบ อืมคล้ายๆ คล้ายๆเกล็ดพญานาคครับ นี่ฮะ คล้ายๆคล้ายๆนะตามสันฐานก็คือคล้ายๆเป็น หินแนวใด เออเจ้าเบื้องดูมันเป็นยังไงนี่คือเป็นจังสี
อืมเก็บ
คล้ายๆลาวาเนาะ หินหินภูเขาไฟเหรอ
แต่ดูเป็นหินนะเตยที่แตกดูตรงกลาง
หิน แต่มันแตกแบบแปลกๆแตกแบบเราไม่เคยเห็นน่ะ
อืม
แตกไปพ่อบ่เคยเห็นนะ
ไม่เป็นช้าง
เออ
ถ้าเราให้ข้อมูลผิดในคลิปนะคะหนู
ฮะ
อย่าพูดมั่วนะคะ
คาดเดานะคะพี่
อันแต่อันนี้หินย้อยหินย้อยมี
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีส่วนผสมของปูนใช่ไหม
เพื่อน
ไม่ใช่เอา
อันนี้มันเป็นหินปูนอืม
ใช่จริงๆมันมีส่วนผสม
หินปูนนี่แหละ หิน หินจังซี่แหละที่เขาเอาไปเอ็ดปูนซีมังปูนซีเมนต์ <laughs> เขามา เขามาระเบิดภูเขาอยู่แถวนี้ก็หลายอยู่ เอานะฮะเอาเบิ้งเอาหินงอกขวามือฮะ โอ้ยน้อง น้องคำคักแท้งามงาม
แบบนะ
นะฮะกระดูกสันหลังพญานาคนะฮะจุดตรงนี้ โอ้คือเนาะ
ไม่ย้อนไป
กระดูกสันหลังพญานาค เอามันสุดมองนี้บ่
เลย
อ๋อสุดแล้วเนาะกับอ๋อเป็นถ้ำตันอีหลีฮะ อากาศก็เลยเบาบางจักหน่อยนะครับ เอายาดมอย่างมาหลายๆเด้อครับอืมยาดมยาดม โอ้งามงามสม คำร่ำลือ อันนี้เป็นเสา เสาค้ำของถ้ำนะฮะ อันนี้อะไร
นี่อันนี้ก็จะเป็น หินงอก
หินงอกฮะนี่
นี่ก็จะคือหินงอกเทิงๆนี่ก็จะเป็นหินย้อยที่ว่าเพิ่นย้อยลงมาก็จะเป็นหินงอก
อืม เอาถ้าเจ้ายางเจ้าบ่ถ่ายรูปกันเลยบ่
ถ่าย
กูเสียบรรยากาศพี่
ถ่ายจ้ะถ่าย
อ๋อเสียบรรยากาศไปก่อน
บออาทิตย์จริงไม่ได้จับโทรศัพท์เหนื่อย
นี่ไงล่ะตรงนี้เอาไหมไปถ่าย อันนี้จุดถ่ายรูปโอ้สวยงามมากครับ สวยงามมากเสาค้ำของถ้ำ
โบลิ่งกูพูดจริง
โอ้งามมากอ่ะ ป้างามไม่ดีอ่ะ โคตรงามเลยไฟสายครับก็อยู่ข้างนอกโอ้ลืมว่าไฟสายเข้ามา เอาบูเป็นยังครับ งามมากครับเป็นคล้ายๆกับหินอ่อนเลยฮะ คล้ายๆกับหินอ่อน งามมากครับ เอาก็ลืมเอาไฟสายมา เอาละฮะหินเป็นลักษณะดำๆหินดำๆแปลกมากครับต้องมาเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเองเด้อเอาหินก็เป็นดำๆอันนี้
มึงบาดซอสสีอะไร บาดซอสตรงกลางเป็นโป่งโป่งโป่งอะไรหรอ ว่าอันนี้อาจจะ
ต้องถามไกด์อ่ะ ไกด์ครับนี่หินทำไมมันเป็นสีดำครับ
ไม่แต่หินข้างล่างที่
ฮะ
อันนี้คือจุดอย่าง
นี่ก็จะเป็นหินงอกหินย้อย
งอกหินย้อยคือกัน
โดย
หินมันเป็นดำๆน่าจะเป็นแร่ธาตุอย่างสักอย่างเนี่ย
เป็นที่ว่าน้ำย้อยลงมาเพิ่นก็จะเกิดที่ว่าหลายๆ
อ๋อ
ก็จะเปลี่ยนสี
อืม หินเปลี่ยนสีเป็นสีดำมองนี่ เอาละครับนี่แหละ ถ้ำป่าเสื่อมนะฮะโอ้งามแท้
เราก็คิดไปนะเลยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันแยกยังไง ทำได้ดี
ออกมาแล้วฮะข้างในอีกอะ มันเป็นถ้ำแบบปิดนะบ่แม่นถ้ำแบบ สอดหากันมันก็เลยอากาศมันก็เลย เอาเอาหน่อยเนาะ เพราะว่าเข้าไปแล้วหาทางออกบ่ได้เลย น่าจะบ่มีช่องลมเข้านะโอเคเดินทางมาเที่ยวได้ถ้ำป่าฝ่าเนาะเอ้ยบ่แม่นถ้ำป่าฝ่าพุ่นถ้ำป่าเสื่อม ถ้ำป่าเสื่อมนะ คนไทยกะต่างชาติรอแสนห้าเออถ้าคนลาวกะคนลาวอยู่เท่าไหร่ เจ้าเป็นคนลาวหรือเป็นคนไทยนี่
เป็นคนลาว
คนลาวบ่เจ้าเป็นไกด์แม่นบ่
แม่น
เจ้าเป็นไกด์
เอาอย่าง
เอาอันนี้คือน้องๆที่นั่งอยู่นี่ก็คือมีแต่ไกด์ทั้งหมดเนาะคอยบริการนักท่องเที่ยวน้องค่ำนะขอบใจน้องค่ำมากเลย น้องค่ำน้องทองน้องค่ำก็ให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่นี่ เปิดจังโมงฮอจังโมงเอา
แปดโมงเช้าหาห้าโมงแลง
เฮาห้าโมงแรงอืมแล้วเจ้าก็เจ้าเป็นคนท่าแขกบ่หรือว่าจังได
แม่น เป็นคนท่าแขกนี่แหละ
อยู่อยู่อยู่นี่เมื่อเมื่อบ้านอยู่ไสบ้านบ้านเกิด
เป็นคนในพื้นที่เลย
ในพื้นที่อยู่นี้เลยอันนี้บ้านหยัง
นาหางช้าง
ฮะ
นาหางช้าง
หน้าห้างสาง
นาข่างช้าง
นางคางสาง
โดย
บ้านนางข้างสาง บ่
แม่น
บ้านนางข้างสางเนาะเอามาท่องเที่ยวได้เด้อ บ๊ายบายเร็ว ไปกันเด้อแบบนี้เด้อค่ำบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอาถ้ำปลาเซือมฮะน้องๆคอยบริการอยู่อันนี้เขาเอิ้นสะอย่างอันนี้นะ ฮะ บึงนองเท่า เจ้าฮูบอสมัย สมัยตะกี้แต่ก่อนเจ็ดปีก่อนน่ะเฮาย้างบ้าฝ้าดงเข้ามา บนนี้มีทางสบายป่านนี้แล้วก็มาเจอ ตูบอยู่กลางน้ำอ่ะเออเอาเข้ามาผู้เดียวเป็นตะย่าน <laughs> แล้วก็มายืนอยู่หน้าถ้ำแล้วก็เข้าบ่ได้แล้วก็ยุ่งซีแหละแล้วก็ยืนเบิ่งมันเป็นน้ำเออเห็นบ่ตะกี้เขาเขาเขา ใช้เรือมันก็พายบ่ได้มันตื่นเออ ก็บ่มีไผเลยนะก็ได้แค่มายืนเบิ่งแล้วก็ไปย่างออกไปคือเก่า เอาปัจจุบันนี้ก็เอ่อนี่ฮะเบิ่งเอารถครับโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเขาออกสบายรถขี่ฮอดเลย สะดวกสบายเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวจังไดเฮาก็ต้องออกเดินทางนะกับลำลาน้องๆนะครับรู้สึกว่าเขาจะไปเอ่อ ท้าฝรั่งวังสีข้ามเอาเดี๋ยวยังไง ถ้าเบิ่งกันนะครับว่า ว่าผมจะไปส่งน้องเขาฮอดใส่ <laughs>